อยู่ที่ร้าน Love Service นะครับ มาครับมาถึงบ่อเกลือเดี๋ยวเข้าไปดูบ่อเกลือกันครับ
อันนี้ต้องมีต้องใช่ต้องใช่เงินเหรอ แขวนนะ ไม่เป็นแขวนนะ
อันนี้คืออะไรอ๋อแข่นนะ นี่ก็แข่น ไป
ข้าวลืมผัว
เกลือบริโภคไอโอดีน เกลือดอกเกลืออยู่นี่หมดเลย
นี่พาไปบอกเกลือโบราณ
ไปดูไปดู มาครับมาดูบ่อเกลือโบราณกันครับ เหมือนบ่อบาดาลนะ นี่ครับบ่อเกลือโบราณนะมาดูเหมือนเหมือนบ่อเกลือบ้านเราหรือเปล่า
ลึกมากครับ
อยู่ตรงไหนพาไปดูดิ
อะไร
บ่อเกลือ
นี่ฮะเราต่อคิวกันครับ
ต้องไปส่องดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับลึกมาก
แล้วหย่อนลงไปดูไหม
ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวปีนขึ้นไปรอต่อคิว
โอ้ ขอดูนะครับ
อยู่
โอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ลึกมากครับ นี่เขาจะเอา เกลือฮะจากบ่อเกลือเนี่ยครับตักมา
ตักขึ้นมา
ก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์
อืม ก็คือตักเอาน้ำในตรงนี้แล้วก็เอามาผ่านกระบวนการ
ใช่ครับใช่ครับมาต้ม เนี่ยฮะ
ผ่านโปรเซส
ผ่านกระบวนการต้ม
อ๋อมาผ่านกระบวนการตรงนี้ แบบนี้นะครับ อืม อันนี้คือ บ่อเกลือเขา
ต้มหลายชั่วโมงกว่าจะเป็นดอกเกลือทำไมป้ากี่ชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงครับกว่าจะเป็นดอกเกลือแบบนี้นะ
ดอกเกลือคืนอยู่
ต้มประมาณห้าถึงหกชั่วโมง
ครับ
ถ้าเป็นดอกดอกเกลือนี่ก็เป็นบางครั้งก็ขึ้นดอกบางครั้งก็ไม่ขึ้นดอกขึ้นจากวัน
เป็นวันนะดอกเกลือ
สองวัน
วันสองวันกว่าจะได้ดอกเกลือ
จะทำยาก อุณหภูมิน้อย
มาแข่ง
เอาต้มใส่มาม่าแล้วไหมเรา
มีเกลือขัดผิวก็มีนะ ผลิตภัณฑ์
ไปเออไปดู นี่คือบ่อเกลือ นี่กำลังต้มข้างในนะครับ
ใช่ครับ
นะครับด้านในนะครับกำลังต้มนะครับ
ขอไปถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ขอดูขอถ่ายดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ก็คือ เอาน้ำขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผ่านกระบวนการ
ใช่
แล้วก็เอาเข้ามาต้ม
เอาเอามาพักเอาตรงนี้ก่อน
นี่ถามพี่เขาหน่อยนะเป็นยังไง
อืม
ต้ม
ครับ
ตักต้มแห้งแล้วก็ตักขึ้นตะกร้า
อืม
แล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกก็ต้มอีก
อืม
เคี่ยวจนแห้งจ้า
ที่นี่นะครับคือบ่อเกลือนะครับ
ใครเอาไปอ่ะ
อยู่ในนี้อุ่นนะ อุ่นเลยแหละ อยู่ใกล้เตาอยู่ใกล้เตา
ไม่รู้อ่ะกูไปไหนใครเอาไปอ่ะ
โอ้
พอเสร็จก็มา
เอาแลกหน่อยดิ
เกลือ
ให้ปูแลกเอาแบงค์ร้อยบ้างดิหนู
นะครับ นี่เกลือนะครับเกลือ
ไปมันก็ละลาย
มันก็ละลายเหมือนกันเลยอันนี้มันจะแบบมันจะดีกว่าเกลือมันจะรสชาติ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีก นี่ก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะเป็นปกติ หรือไม่ปกติก็ไม่แน่ใจนะครับ นะที่นี่บ่อเกลือ น่านนะครับ มีคนด้วย ยากว่ะ มันทำไมมี
เท่าไหร่ครับ เอาไข่ยี่สิบ
ไข่ต้มเกลือ
อันนี้อะไรหมาล่า ของหมาล่าหรือพริกป่น ไก่ยี่สิบขนมด้วย เหมือนกันปะ อันไหนอร่อย หนูชอบกินอันไหนต้องถามหนูอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้อ่ะ มาลอง ครับ ลองดูท่านผู้ชม
ฮะ
อุ้ยร่วงเลย
มันเป็นไง ไหนผมลองดูดิ เอาช้อนตักนะ อืม อร่อยอร่อยไม่หวานมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาตักเกลือขึ้นมายังไงครับ นู่นดูนู่นครับ เห็นคานไหมครับคานกระดกครับเอาไว้ตักเกลือนะครับ อย่างสูงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ล้วนๆนะครับ มาถึงบ่อเกลือนะครับ อ่าหลังจากเที่ยวชมบ่อเกลือนะครับเดี๋ยวไปภูคากันต่อครับ ไปภูคาแล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับแล้วเดี๋ยวจะไปภูลังกากันต่อ ครับตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับดอยภูคา เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงหยุดปีใหม่นะคนเยอะนะครับ คนเยอะมากนะฮะ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ดูครับเดี๋ยวมาดูวิวกันครับ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอลเขาพาไปเมาโค้งอยู่โน่นแหละมันจะไปถึงใต้อยู่โอ้โห
น่า เดี๋ยวแวะกินข้าวกันสักหน่อยครับกินขนมจีนน้ำยาปักใต้อยู่เมืองเหนือนะครับ
อยู่เหนือกินอาหารใต้ครับ
แกะ
แบบนี้คนจริง
อยู่เหนือกินอาหาร
อุตส่าห์มาไม่เห็นป้ายโอ้เจอเนี่ยเอาอาหารใต้เบรกเลยเลยไปนู่นแล้วไว้ต้องย้อนย้อน
พอดีหิวข้าวพอดีหิวข้าวพอดีตอนนี้ก็เที่ยงกว่า
ดีๆไม่ทำ
อ่ะกินข้าวก่อนครับ
ไปไหนอ่ะ
ปกติ ลุงก็ไม่ได้ ซื้อวันนั้นน่ะทีนี้มีหมูจีนลุงเลยตักเองปกติ
เขาเพิ่งเปิดได้สามวัน
ได้สามวัน
แยก
เรียบร้อยครับทานข้าวเสร็จแล้ว ขนมจีน น้ำยาปักใต้อยู่เมืองเหนือนะฮะ อ่ะกินอิ่มแล้วเดี๋ยวขอเดินทางต่อนะครับ ไปที่ภูลังกาครับ อ่าตอนนี้เติมน้ำมันกันแล้วครับที่อำเภอปัวครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะยิงยาวไปพะเยา ภูลังกาเลยนะครับ รอหน้าปั๊มครับ รอพี่บอลหน้าปั๊มเราจะเดินทางกันเลยนะครับ
เชื่อมแหลกดีกว่าวะ
เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ อยู่อ่าจากปัวนะครับกำลังจะขึ้นไปยังภูลังกานะครับเอารถเข้ามาสวิตนิดนึงนะครับ ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกันกระชากด้านหลังนะฮะ มาดูครับ
จับใช่ไหมโอเค
ฝาเชื่อมได้ใช่ไหม
กำลังเปิดโทรศัพท์อยู่พอดีว่าจะโทรกลับ
ฝา ฝา ฝาเชื่อมได้ใช่ไหม
อะไรเทียบอะไร
จะจะจะต่อแหลกหลังออกมาหน่อย
ตู้เชื่อไหมไม่เชื่อ
มัน เหล็กมันบางหรือเปล่ามันต้องใช้แก๊สเนาะ อ่ะเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ
ฝาไม่เหล็กไหม
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนยาง กระชากนะครับ รวมหลัง อยู่ที่ร้าน Love Service นะครับ ดูสภาพยางยางกระชากของเราใช้มานะครับ มันเครื่องครับคอตตอน ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ เปลี่ยนใหม่ เกียร์สองไม่ไหว ออกมาลากกัน ขึ้นเกียร์หนึ่งครับ สองก็ไม่ไหวแล้วครับ กว่าขึ้นภูลังกานะครับ สี่กิโลเมตรขึ้นภูลังกานะครับ เกียร์สองลากไม่ไหวนะตอนนี้ จะลากเกียร์หนึ่งก็สงสารรถอีก โอ้ยดูรถก่อน ขึ้นเขาตรงนี้นะครับต้องใช้เกียร์หนึ่งนะฮะยาวๆเลยนะครับชันมากแล้วก็รถมีน้ำหนักนะครับไม่สามารถแบบ ลากเกียร์สองต่อเนื่องได้นะครับ พอขึ้นเกียร์สองปุ๊บสักพักก็ต้องกลับมาเกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับกำลังรถหมดนะครับ
ยาวๆเลยนะดูเส้นทางข้างหน้าครับ เพื่อนดูในแผนที่นะครับ ดูในแผนที่นะครับทางโค้งนะ ทางโค้งยาวเลยนะครับ
ดูจากแผนที่นะครับเส้นทางเราจะเป็นทางโค้งกันยาวๆนะครับต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปสักพักจนถึงยอดเขาก็จะเป็นทางลงเขายาวๆนะครับขับอยู่อย่างนี้นะครับ ปวดหัวกันเลยทีเดียว ผมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่จุดชมวิว
ถ่ายรูปไหมพี่
ภูลังกานะครับ
วิวสวยวิวสวยอย่างเงี้ย
จุดชมวิวภูลังกาครับผม ไงครับผมไงครับ สุดเลยครับจุดนี้ครับ ฉากเป็นภูเขาสวยๆเลยครับผม นะเพื่อนๆนะ
แต่ก่อนมันเป็น ตรงนี้จะเป็นไอ้ทุ่งทานตะวัน
โอ้ สวยครับสวยครับจุดนี้ หาเพื่อนๆครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะไปที่พักนะครับ ข้างหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว่างเข้าไปดูช่อง YouTube SumoRider ด้วยนะครับ ได้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
เอาเดินทางเหมือนกันนะครับ ไปไป ลุยกันต่อครับผม นะภูลังกาครับใกล้ใกล้ใกล้นะครับนะ ต่อก่อน นี่ครับภูลังกาครับ เดี๋ยวพี่ อะไรพี่บอลโทรมา นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ตรงร้านกาแฟนะครับ รถหนึ่งหนึ่งสี่แปดครับ รถหนึ่งสี่แปดครับ กำลังเข้าไปส่องดูภูลังกาครับ เนี่ยมันก็เลยมาแล้วนะ ส่องดูภูลังกาสักหน่อยนะครับ ดูดู ไปที่พักดีกว่านะครับ ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลย ย้อนกลับไปครับหาดู พลาดกันแป๊บเดียวเลย อ๋อเจอแล้วนะ นี่ครับ โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ พลาดกันแป๊บเดียวนะ ตามไม่ทันนะ มาครับ ว่า ว่า ตรงไหนตรงไหน เอาตรงไหนได้บ้าง
นี่ไง เจ็ด
ป่ะ นี่ครับที่พักวันนี้ครับ โอ้โห
บอกแล้วที่รับที่รับ
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอกยังไงก็ได้ผมอะ เที่ยวตรงไหน งั้นผมตรงไหนดีวะ
ก็เนี่ย
ตรงนั้นเอาเลยใช่ไหม
ใช่
งั้นตรงนี้แหละ แล้วผมได้นอนตรงนี้นะครับ นะผมนอนตรงนี้ดูวิวภูลังกาไปดูไปดู
ลุง
<coughs> สวยครับภูลังกาสวยจริงครับ แจ๋ว
สองเท่าไหร่จ๊ะ